สวัสดีครับผมวันนี้พบกับทีมงานก้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับวันนี้ก็วันที่ 29 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ทีมงานช่างก้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับก็มาไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ห่างจากร้านประมาณ 5-6 กิโลวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเทื่อมนะครับตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็วันนี้มาในชุดสูบน้ำนะครับบาดาล submerse เป็นตัว 1,100 วัตต์นะครับสเปคลึกท่อน้ำออก 2 นิ้วนะครับผมลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับ
ถุงแม่ที่อ่อง
ระดับน้ำจับ 20 เมตรนะครับเจาะบ่อบาดาล 40 กว่าเมตรครับผมลงไปที่ 10 ท่อน
มีดตาบ่
ก็ตอนนี้สูบมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับระดับน้ำทรงตัวแล้วก็ ดูในตู้ก่อนนะครับมีเบรกเกอร์ surge กันฟ้าผ่าตอนนี้ก็กระแสที่ 8.7 แอมป์นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบมอเตอร์ รอบมอเตอร์อยู่ที่
ร่วมเบ็ดเสร็จ
3,690 รอบนะครับ ชุดแท่นเหล็กกัมมันไนต์ 4x4 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดเร็วหน่อยนะครับไปเร็วหน่อยเดี๋ยวจะไปต่อกันอีกบ่อ2ช่วงบ่าย แผงใช้อยู่4แผ่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำไหลนะครับคันนี้ ดูท้องฟ้าก่อนนะครับมีเมฆนิดหน่อยนะครับ มีเมฆนิดหน่อย ดูน้ำไหลนะครับน้ำไหลเต็มท่อพุ่งนะครับเต็มท่อออก2นิ้วนะครับผมลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับเนื่องจากระดับน้ำอยู่ลึกนะครับ ลงไปที่10ท่อน ท่อออกลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับ น้ำไหลประมาณนี้ มีเมฆนะครับตอนนี้ให้ดู มีเมฆน้ำก็ไหลเบานะครับเดี๋ยวจะรอให้มันเคลื่อนออกนะครับก็จะไหลพุ่งเหมือนเดิม ถามว่าไหลเต็มท่อไหมไหลเต็มท่อนะครับทำงานตามแสงอาทิตย์นะครับเอาง่ายๆ ระบบสูบน้ำไม่มีแบตเตอรี่นะครับใช้งานจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงผ่านชุด control แล้วก็ลงมาหาที่ตัว submerse เลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ท้องฟ้านะครับมีเมฆนิดหน่อยนะครับดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้มีเมฆนิดหน่อยแต่น้ำก็ยังไหลเต็มท่อพุ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตามกันช่วงบ่ายต่อนะครับกับชุด2แผ่นครับผมสวัสดีครับ